มาพบกับช่องกระต่ายน้อยแฟมิลี่นะคะวันน้องอิงมาทำอะไรคะ น้องอิงมาขายอะไรคะ ผักตบค่ะตบเล็กค่ะกับแหนแดงกับสาหร่ายพงชโดและไข่ผำค่ะ น้องอิงแพ็คของเป็นไหมคะ แพ็คเป็นไหม เอาของไปแพ็คเร็ว ไปเอาของไปใส่ลังนะคะโอเค ไปเร็ว ไหนไหนไหน เอาใส่ตรงนี้ค่ะน้องอิงมาใส่ลังนี้ค่ะมาใส่ตรงนี้ น้องอิง เอาใส่ลังนี้เดี๋ยวไม่เอานี้ออกก่อน อ่ะเอาใส่ค่ะ เอาใส่เร็ว ใส่ปึ๊บโอ้ยเก่งมากเอาใส่อีก โอ้ยตาย เอาใส่ลูกใส่บ้าง เอาใส่เอาใส่ เออเอาใส่เอง โอเก่งมากเลย โอเค เอาปรบมือให้น้องอิงหน่อย เอาปิด ปิด ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปใส่อีก มันเหลืออีกอยู่ เอาปิดปิดยังไง โอเค เอาฝากกดไลค์ก่อนฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้น้องน้ำอิงด้วยนะคะเอาขอบคุณค่ะบ๊ายบายจุ๊บ